ม่วนหลายเด้อพี่น้อง แพ็กกี้สกลนรีชวนเน็ค นฤพลขยับลีลาใน MV สาวสว่างยังเลิฟ สาวน้อยศิลปินวัยใส แพ็กกี้สกลนรี ศิลปินน้องใหม่จากค่ายแกรมมี่โกลด์ชวนพี่ชายร่วมค่ายอย่างเน็ค นฤพล มาสนุกโชว์ลีลาโยกย้ายกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด สาวสว่างยังเลิฟ เพลงเนื้อหาน่ารักหยอกล้อของสาวสว่างแดนดินกับบ่าวอุดร ที่ได้ดู MV ต้องบอกว่าทั้งแพ็กกี้และเน็ค นฤพลนั้น มีเคมีเข้ากันอย่างที่สุด ทั้งน้ำเสียงลีลาการโชว์สเต็ปแดนซ์ที่ชวนมองแบบไม่ละสายตาทำให้ทั้งคู่นั้นดูลงตัวอย่างที่สุด ถึงแม้เพลงนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของทั้งคู่ แต่ก็ทำออกมาได้น่ารักสดใส เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกผลงานที่แฟนๆของทั้งสองคน จะต้องชื่นชอบและยิ้มตามไปกับเนื้อหาและการแสดง MV ของแพ็กกี้และเน็ค นฤพลอย่างแน่นอนครับ ด้านแพ็กกี้สกลนรีเผยว่าเพลงนี้แพ็กกี้รู้สึกเป็นเพลงที่เป็นเพลงของตัวเองมากๆ เพราะแพ็กกี้นั้นเป็นคนสว่างแดนดินสกลนคร พอเห็นชื่อเพลงรู้สึกอินมากๆ ยิ่งได้พี่เน็ค นฤพลมาร่วมงานด้วยยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งพี่เน็ค นฤพลนั้นเป็นคนอารมณ์ดีและตลกด้วย เลยทำให้เพ็กกี้นั้นเวลาร่วมงานไม่รู้สึกเกรงเลย ด้านเพ็กกี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเองกับแฟนคลับของพี่เน็ค นฤพลไปด้วยนะคะ และขอฝากเพลงสาวสว่างยังเลิฟเพลงสนุกสนุกม่วนๆไว้กับทุกท่านด้วย ซึ่งสามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะคะแพ็กกี้ฝากมานะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง MV ที่สร้างสีสันในช่วงท้ายปีได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับเพลงสาวอีสานยังเลิฟนะครับ และก็ถือเป็นการโคจรมาร่วมงานกันครั้งแรกระหว่างแพ็กกี้สกลนรีและเน็ค นฤพล เรียกได้ว่า 2 คนนี้นั้น พอทำงานร่วมกันเคมีเข้ากันสุดๆ เร็วๆนี้คาดว่าน่าจะมีอีกสักซิงเกิลที่ออกมาทำคู่กันอย่างแน่นอน เพราะเคมีลงตัวกันสุดๆ ไปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยนะ และข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ